จะได้กิน ว่างกาลงทาน ผู้ใดบ่ทันได้แนวอยากแนวกิน ข้าวปลาหน่อไล ผู้ใดบ่ทันได้แนวอยากแนวกิน มา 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 พี้ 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 มีบ่อึด มีบ่อึด มีคู่อย่างคู่แนว น้ำนะ มา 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 ผู้ใดบ่ทันได้แนวอยากแนวกิน ข้าวปลาหน่อไลนี่ มาเอา มาเอา มีทุกอย่างทุกแนว ข้าวต้ม ข้าวนม น้ำใน ไฟสว่าง
โรงทาน โอ้ย โรงทาน มาเอาโรงทาน เออ เพิ่นเอาโรงทาน เพิ่นเอาโรงทาน
ต่อ
แถว ต่อแถวโรงทาน
อยากได้หยังก็มาเอา อยากได้หยังก็มาเอา
เอาไหนก็ได้บ่
ไปเอาตั๊ว มักหยัง
เอาหยัง เอาบักโม่ เอาบักโม่แล้วมันจั่งหน่วยใหญ่
เอาขนมนี่ดอก
อันนี้โรงทาน
เ
ขียวเหนียวเด้อ เอานี่ดอกไฟ
เอานี่เด้อ ขนาดเด้อ เอาไปเด้อ
เอาสองอันได้บ่
เอาสองอันเด้
ได้ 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 จักอันก็ได้ มีตัวอย่างตัวแนว
โรงทานเร็ว
โรงทาน
โรงทานในป่าอะไรวะเนี่ย
เอามา เอา เอาครบแล้วไปบัดนี่
ว่ากระป๋องก็ได้บ่นี่ โรงทานอีหลี
เอาครบแล้วไปนี่ เอาครบแล้วไป
ได้บ่
นี่ ได้
มันหยังนี่
ขนม
ว้าย ขนมตัน
เออ เอาครบแล้วไปบัดนี่
ได้สามเลยไป
อัน
กินได้บ่นี่
อันนั้น น้ำ อันขนมกันอันละ 20 บาท น้ำ 40 บาท
คือว่า
บักโม่นี่ 100 หนึ่ง
คือว่ามัน
กล้วยนี่ 50 บาท
โอ้ย อุ้ย บ่เอาดอก
มันได้สามอัน
พอบ่จ่ายได้
ปลากระป๋องละ 60 บาท
เอามาเถอะแม่ ไปกินโลด
เอา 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 เอา
ได้หยังบาดนี่
บ่ทันได้อยาก อิ่มอยู่ สิไปหาอะไรก่อน
อันนี้ 10 บาท
เอา คือว่าโรงทาน
โรงทานแต่ว่าเสียเงินพะนะ
เอา ข่อยหอบมาแต่ไกลแต่กว้างเนาะ สิมาทานจั่งใด
ใส่โรงทาน
นี่แล้ว บ่ได้ทานดิ แม่น
เอาอันใดสิให้แม่หมอลำ
ห่วย บ่เอาก็บ่ได้ว่าเด้อ ข้อยบ่ได้ง้อลูกค้าเด้อ
เอาบักโม่แน่เด้อนี่
บักโม่ 100 หนึ่ง
เอา
ตามที่จริงขาย 5 บาทอยู่บ้านนี่
คือมาขายแพงแท้จ้ะ
เอ้า อยู่บ้านข้อยขายอัน 5 บาท ขึ้นมานี่ข้อยขาย 100 หนึ่ง
เอา คือขายแพงแท้
ค่าน้ำมันมันแพง ขึ้นมานี่ 200 กว่ากิโลพุ้นนะ ถ้าเจ้าบ่อยากซื้ออยู่นี่ก็ลงไปซื้ออยู่บ้านตั๊ว
เอาเสียวอยู่บ่อ้อย
ว้าย ก็แพงแล้ว
ว่าซั่นว่าเอาดอกซั่นน่ะ
ข่อยบ่ได้ง้อเด้อ มาละในป่านี่มีข่อยผู้เดียวแหม บ่ได้ง้อลูกค้าเด้อ อยู่นี่ข่อย เอา 40 บาทเด้อนั่นเด้อ เอาไปแล้วบาดนี่ เฮ้ย แต่น่าจะขายหมอลำบอยไหม
40 ก็สิจ่ายดอก แต่ว่านี่เซ็นไว้ก่อน
เอา
เอา บ่ได้เอาเงิน บ่ได้เอาเงินมานำ มาเก็บหน่อไลแหม
บ่ได้เอาเงินเซ็นดี
พอจะไปเอา
อันนี้ 50 บาท เอาไปละบาดนี่ เสียจมๆ อะ ที่เป็นจั่งซั่น ผมว่า
จะได้กิน
ว่างกาลงทาน แป๊บนึงครับ